ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองเสือ มีบุคลากรทั้งหมด สิบสี่ คนประกอบด้วย ข้าราชการครูจำนวน สาม คน ข้าราชการพลเรือนจำนวน หนึ่ง คน ครูอาสาจำนวน สอง คน ครูสสกรจำนวน เจ็ด คน และบรรลักษ์อัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน บริหารงานโดย นางวันเพ็ญฉนำกลาง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองเสือ ผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาตามอัธยาศัย งานตามนโยบาย และงานภาคีเครือข่าย งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาโดยใช้ยุทธศาสตร์ลุยถึงที่ ได้มีการประชาสัมพันธ์ในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือน และครูสสกรลงพื้นที่ในการรับสมัครนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศทั้งนักศึกษาเก่าและใหม่ประจำตำบลทั้งเจ็ดตำบล การจัดการเรียนการสอนทั้งเจ็ดตำบล ณ สสกรตำบล ประกอบด้วยตำบลบึงกาสาม ตำบลหนองสามวัง ตำบลบึงชำอ้อ ตำบลบึงบอน ตำบลบึงบา และตำบลสาลาครุ งานการศึกษาต่อเนื่อง จัดกิจกรรมโครงการร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข จัดกิจกรรมที่รพสตหนองสำวังสอง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี โดยใช้หลักสูตรในการอบรมจำนวน เจ็ดสิบ ชั่วโมง จัดโครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาการทางกายจิตสมองของผู้สูงอายุ ซึ่งกิจกรรมเป็นการจัดกิจกรรมยืดเหยียดและเต้นตารางเก้าช่อง ที่ตำบลทั้งเจ็ดตำบล การศึกษาตามอัธยาศัย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านณ อบต.บึงกาสามให้กับผู้สูงอายุ มีการจัดบริการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดชาวตลาด เพื่อสร้างวัฒนธรรมการอ่านให้กับชุมชนชาวตลาดณตลาดทรัพย์มงคลตำบลบึงชำอ้อ งานตามนโยบาย จัดกิจกรรมดูแลผู้สูงอายุหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง ซึ่งได้มีการลงนามบันทึก เอ็ม โอ ยู ระหว่าง สสกร อำเภอหนองเสือ และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองเสือ ผู้บริหารและคณะครูร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำหลักการกฎหมายลำดับรอง ที่ต้องออกตามในพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านช่องทางออนไลน์ ผู้บริหารและคณะครูเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน จัดทำสื่อการจัดการเรียนรู้เสริมสร้างความรู้ยาเสพติดในรูปแบบออนไลน์ ผู้บริหารคณะครูและนักศึกษา จัดกิจกรรมรณรงค์เชิญชวนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง บิ๊กเดย์ ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ ผู้บริหารและคณะครูรับชมการถ่ายทอดสดพิธีโอนบรรดากิจการอำนาจหน้าที่ ทรัพย์สินงบประมาณสิทธิหนี้และภาระผูกพันทั้งปวง จากสำนักงานกศน.สำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ งานภาคีเครือข่าย ครูอาสาสมัคร และครูสสกรตำบลบึงบอน เข้าร่วมศึกษาดูงานกับอบต.บึงบอนในการบริหารจัดการขยะ ที่จังหวัดระยองและจังหวัดจันทบุรี ผู้บริหารคณะครูและนักศึกษาร่วมปลูกต้นไม้ ร่วมกับอบต.บึงชำอ้อและประชาชนชาวบึงชำอ้อ ครูสสกรร่วมเป็นวิทยากรนันทนาการงานผู้สูงอายุณอบต.บึงกาสาม ครูสสกรตำบลนพรัตน์และตำบลบึงกาสามเข้าร่วมโครงการประชุมจัดทำแผนตำบล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสริมการเรียนรู้อำเภอหนองเสือขอจบการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ